สวัสดีครับท่านผู้ชม วันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด ของการธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนที่ สิบเจ็ด นะครับ หลวงตาธุดงควัตรมาพักจำวัดที่วัดสระสุวรรณ บ้านกองนาง ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ยังอยู่ในจังหวัดหนองคาย สำหรับการธุดงค์ตามเส้นทางวันนี้ ถนนเลาะริมน้ำโขงนะครับ ท่านจะเห็นขึ้นไปทางเหนือนู่นนะครับ จากจุดล่างขึ้นจุดบน ตามริมน้ำโขง ระยะทางวันนี้ สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ได้ระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร รวม สิบเจ็ด วันก็ได้ระยะทาง สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร ขาดเพียง หก กิโลนี่ก็จะครบ สามร้อย แล้วนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ใกล้พันเข้ามาทุกขณะ วันนี้ก็จะพาไปดูวิว วัดสระสุวรรณบ้านกองนาง จากดาวเทียมนะครับ นี่ลงมาจากท้องฟ้าเลยเห็นตามถนนเนี่ยนะครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยปี สองพันสี่ร้อยสาม นะครับ เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีอาคารศาสนสถานภายในบริเวณวัดนี่ก็สามารถที่จะประกอบศาสนกิจนะครับ เรื่องพิธีตามประเพณีของไทยได้หลากหลายนะครับ รวมทั้งอาคารสำหรับศึกษาพระธรรมวินัยนะครับ เป็นวัดที่มีความสำคัญประจำตำบลวัดเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็มีการให้การศึกษาภิกษุสามเณรที่จะเรียนหนังสือนะครับ เรียนปริยัตินะก็จะมาเรียนที่นี่นะครับ นอกจากนี้วัดนี้ก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั้งสองฝั่งโขง ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ ไปมาหาสู่เดินทางมาทำนุบำรุงพระศาสนา การธุดงควัตรของตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธในวันนี้เริ่มจะมีแดดแล้วนะครับ เมื่อประชาชนมานั่งรอมากๆนี่หลวงตาก็นั่งกลางแดดกันให้พรกันตรงนั้นเลย ที่บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลกองนางนี่นะครับ ชาวบ้านมานั่งรอ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียศรัทธา หลวงตาก็จะให้พรกันตรงนั้นเลยนะครับ นี่ก็คือปฏิปทาของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ปฏิบัติกันง่ายๆ แต่ได้พระธรรมคำสอน ได้ข้อคิดหลายอย่างนะครับ หลวงตาบุญชื่นเนี่ยจะสอนชาวพุทธด้วยการปฏิบัติให้ดูนะครับ ก็คือใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่มีความสุข การดำเนินชีวิตโดยพื้นฐานของความอดทน ความตั้งใจ อดทนต่อกิเลสสิ่งเร้า ก็เหมือนกับการอดทนต่อสภาพแสงแดดที่แผดเผา อดทนต่อสายฝนที่โหมกระหน่ำ ลมที่พัดแรงนะครับ หรือบางทีร้อนๆหนาวๆเนี่ย ถ้าร่างกายประชาชนคนธรรมดาทั่วไปนี่ก็อาจจะทนไม่ได้ แต่หลวงตาก็ทนได้นะครับ แล้วก็มีความสม่ำเสมอในการปฏิบัติกิจของสงฆ์นะครับ หลวงตาก็จะบิณฑบาตทุกวัน บิณฑบาตแล้วก็สวดมนต์ ทำวัดเย็นทำวัดเช้า เดินจงกรมนั่งสมาธิในตอนค่ำคืน กิจของสงฆ์นี่ก็ไม่เคยขาด และหลวงตาละสละแล้วซึ่งกิเลสนะครับ ไม่รับปัจจัย ไม่ใส่รองเท้า ไม่ขึ้นยานพาหนะนะครับ อันนี้ก็คือความตั้งใจของหลวงตา นอนโดยไม่มีผ้าห่มหมอนมุ้งนะครับ ฉันอาสนะเดียว และก็ครองอัฐบริขารแปดอย่าง ก็รวมทั้งหมดในหกข้อที่หลวงตาได้ยึดถือปฏิบัติ ก็ทำมาโดยเคร่งครัด จนพรรษานี้พรรษาที่สิบหกแล้วนะครับ ออกพรรษาเรียบร้อย หลวงตาก็ธุดงควัตรเพื่อนำพระพุทธศาสนาเข้าสู่พี่น้องประชาชนนะครับ ค่ำไหนนอนนั่น เดินได้จบตรงไหน ก็ถือว่าตรงนั้นนะครับ ตามแผนที่เส้นทางที่กำหนด ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ เข้าพรรษาก็ว่ากันอีกที ก็ยังไม่ได้ดูสถานที่ที่จะจำพรรษา ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยว่ากัน ก็ขอให้ปีนี้ผ่านไปเสียก่อนนะครับ นี่ก็คือปฏิปทาของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ พระธุดงค์เท้าเปล่าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เราก็ติดตามจิตของหลวงตา ติดตามการธุดงค์ของหลวงตาไปตลอดทุกวันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณคุณบานเย็นบุพสิริที่อนุเคราะห์ข้อมูล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ